บ้างไหมฮะ
ผม
ไม่มีเลยนะ
ผมเขินฮะผม
หรืออ๋อผมรู้แล้ววันนี้ที่คุณว่านใส่แว่นมาเพราะว่าติดตามสายตาเขินไง แต่คุณพิมนี่นั่งจ้องแบบเออมันดู feel
ตั้งจ้องเพราะว่าเข้าหรือยังร้องร้องหรือยังเข้าหรือยัง
อ๋อเหรอเหรอ เพราะว่าไม่ค่อยได้ร้องคู่กันแบบนี้
ใช่ครับ
ไม่เคยเลยดีกว่าค่ะครั้งแรกจริงๆ
เออนี่ครั้งแรกเลยมาร้องงานเปิดตัว
ใช่
Boonthavorn Rama II
ครับผม
นะครับกับโซนที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของบ้านเลย
ครับ
นะครับโซนทางด้านนี้เขาเรียกว่าโซนห้องน้
เยี่ยมเลยค
ค่ะ
ำเมื่อกี้เราคุยเราคุยกันว่าเอาจะว่าไปแล้วบ้านที่สำคัญมากนะต้องมีห้องน้ำนะ
รับ
ใช่ใช่เขาบอกว่าเวลามีฮวงจุ้ยเนี่ยห้องน้ำบ้านจะเงินเข้าหรือเงินไม่เข้าห้องน้ำสำคัญเหมือนกัน
ใช่ฮะ
เฮ้ย
นะคะ
ยังไงครับคุณยังไงครับ
นี่ลงฮวงจุ้ยเลยเหรอ
ดูมีความรู้ป่ะ
ยังไงครับ
ยังไงครับยังไงครับ
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหันชักโครกออกอะไรแบบนี้
เอาเวลานั่งสมมติเวลาเรา
หันออกใครหันจะโคกเข้ากำแพงนะครับ
มีครับมีครับ
ถ้าเขาหมายถึงว่าห้าม
บางบ้านชักติดผิดหาชักโครกเข้ากำแพง
อ๋อ
และไอ้นั่นก็ไม่เปลี่ยนนะใช้เป็นสิบปีเลย
ผม ครับเข่าเต็มครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเวลาเรานั่งแล้วเราหันหน้าออกไปหน้าบ้านเนี่ยไม่ควร
อ๋อ
ไม่ควรนะเขาบอกนั่งหันหน้าไปทางหน้าบ้านไม่ควร
ไม่ควร ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นฮวงจุ้ยเป็นความเชื่อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าเรื่องห้องน้ำของคุณพิมนี่สำคัญมากๆเลย
สำคัญมากค่ะ
เออนะนะ นะหมายถึงว่าช่วยช่วยส่งมาให้ผมหน่อยนะกระดาษเนี่ยนะ อ่าผม เอาต่อเลยคุณพิมยังไงต่อแล้วเรื่องห้องน้ำที่บ้านของคุณพิม
ก็จริงๆห้องน้ำเนี่ยพิมรู้สึกว่ามันเป็นส่วนเวลาที่ส่วนตัวมากๆเนาะ
ครับ
ฉะนั้นเวลาที่เราใช้เวลาส่วนตัวมันก็อาจจะต้อง ครบสูตรบางทีเนี่ยพิมแบบ อยากจะติดทีวีด้วยซ้ำไปในห้องน้
เฮ้ยในห้องน้ำนี่นะ
พอเถอะ
ำทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะนานกว่าเดิม
เวลาเรานั่ง เวลาเรานั่งถ่ายหรือแบบทำอะไรกิจกรรมส่วนตัวนานๆดูข่าวคราวไปด้วย
เออ ใช่
ตั้งใจไว้แล้วว่าถ้ามีบ้านจะติดทีวี
แต่ มีห้องมีทีวีแนะนำนะรับรองว่าเป็นแน่นอนทุกคน ริทริทพี่ริทจะมาถามหา
อ่าวิทย์อ่ะ
พี่
พี่ริทริซี่ริซี่อ่ะ
พี่วิทย์ พี่
เวลานั่งนานๆเลือดมันจะตกครับ
สบายเลยคราวนี้
อ๋อจริงเหรอคะอ๋อรอรอรอ
เฮ้ยมันจริงๆเปื่อยเปื่อยทีวีให้เปื่อยกันไปเลยนะฮะไม่ต้องไปทำอย่างอื่นกันเลย นะฮะ
ไม่หมายถึงว่าจริงๆแล้ววัสดุตกแต่งสำคัญเหมือนกันนะสำหรับความรู้สึกเราอะ
เออ เวลาเข้าห้องน้ำแล้วถ้าเกิดเป็นการตกแต่งที่มันดูดีมีสไตล์ดูในแบบที่เราชอบมันก็ทำให้เราผ่อนคลาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเป็นบ้านของเราด้วย
ครับ
นะครับโอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราจะหลังจากอีกเพลงอีกเพลงนึงใช่ไหม
แล้วแต่พี่ครับ
ผมให้ร้องอีกห้าเพลงใช่ไหม
ได้ได้ครับ
ไปเรื่อยๆเลยนะฟังไปเรื่อยๆนะฮะ
เพลงอะไรดีครับ
สักเพลงเลยดีกว่าเพลงอะไรดีอยากฟังเพลงอะไร
เพลง
อยากฟังเพลงอะไรอ่ะ
ครับ คิดว่ามันบ้าง
คือ มีให้เลือกสองอันไม่เพลงผมก็เพลงซาซ่าเนี่ย
เออ
เออ
ซ่าเหรอ
เฮ้ยซ่าซ่า
เพลงนี้เดี๋ยว
ยกยกพวกมา
เหรอ
ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นเพลงซาซ่าผมก็สบายก็แค่นั้นเอง
เหรอ อ๋อเหรอ ก่อนนี้ที่ยังไม่มีใครอันเหรอ
งั้นก็ อันเหรอ
อันเหรอ ครับ
นี่ที่ยังไม่มีใคร
เดี๋ยววันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้มีคอนเสิร์ตใหญ่ที่ Impact
เฮ้ยโปรโมทเลยโปรโมทเลย
เมืองทอง
ทำไมมาอาศัยพื้นที่สื่อตรงนี้
โปรโมทโปรโมทเลยยังไงครับคุณ
แค่เหลือบัตรเหลือบัตรอีกแค่ไม่เยอะแล้วนะคะเพราะว่าเพิ่มที่นั่งมา
ครับ เออ
ถ้าหากว่ายังไม่มีบัตรไปซื้อรับรองว่าได้สนุกกันแน่นอน
ครับ หลังจากที่ตั๋วจองถูก
ไปมะ
ไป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 
จองเต็มแล้ว
แล้ววันนี้ก็มีบัตรมาขายด้วยนะครับทางทีมงานเอาบัตรมา
อ่ะมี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  มีมีมี
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมาขายได้ยังไงไม่ได้ขายไม่ได้
เอาศิลปินนะแหมมาเนาะ
เออ
เริ่มเหอะ
งานของเราเนาะ
ขายเต็มปุ๊บ
เออได้เลย
เอาเพลงอะไรดีคุณว่า
ซาซ่าแล้วกันครับ
ซาซ่านะ
อ้าว
อ้าวตกลงซาซ่าเหรอไม่ได้เพลงว่านเหรอ
ซาซ่าดีกว่าแล้วเดี๋ยวผมเอ่อช่วยร้อง
ซาซ่าดีกว่า
เพลงอะไรว่ามา
เออ
เออเออเออ
แล้วเหรอ
นี่ไงนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ เหรอ
รับรองว่าตรงนี้ช่วยกันร้องคลืนคลืนทั่วพระรามสอง
คืนคืน
เฮ้ยเอ้ยเอออยากอยากฟังอยากฟัง นอนไม่หลับนะ
เราช่วยร้องด้วยนะคะ
อ้าวขอเสียงปรบมือให้กับนอนไม่หลับเลยครับ
คีย์นี้นะ
น่ารักอะ
เดี๋ยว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 
อะไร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 อะ
อะไร อะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 
อะไรพิมพ์อย่ารักไก่พิมพ์อย่ารักไก่
อะไรอะ
พิมพ์รักไก่นี่เพลงซาซ่านี่เพลงเธอนะนี่เพลงเธอ
เดี๋ยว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  นี่ตรงนี้เมื่อกี้แฟนคลับซาซ่าที่ฟังมาตั้งแต่เด็กเขาก็เข้าโน้ตอยู่อยู่ก็มีเขาเข้าตรงนี้ปุ๊บ
อ๋อเหรอ
นักร้องเองอยู่อยู่
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรอะ
ก็ว่าเล่นไม่เหมือนในเทปอ่ะ
เออไม่เหมือนในเทปอีกนะเขาตีเหมือนในเทป
เออ ว่าน่ะ
คงผิดที่ผมนะ
ว่าน่ะไม่ยอมผิดแว็กแรกอะผิดตั้งแต่แว็กแรกแล้ว
เออ
เอาใหม่เอาใหม่
เอาขึ้นขึ้นขึ้น
อยู่
เฮ้ยมีไล่โน้ตตรงไล่คีย์ตรงนี้ว่ะ
คีย์ G พี่ทักคีย์ G U U U
อยู่ ไม่เอา
บัตรคอนเสิร์ตที่มีไว้เรารับคืนนะครับ เรารับ
ผมร้องแล้วกันผมร้องเพลงซาซ่าก็แล้วกันถ้างั้นแล้ว
เรารับเออ
แล้วอยากร้องอยากร้องท่อนไหน
ก็ร้อง
ค่อยร้อง
เออเออเออให้ว่านร้องนะพิมอยากร้องท่อนไหนพิมร้องนะ
คีย์ C เหมือนเดิม ไม่คิดว่าจะเป็นงานที่ยากลำบาก
น่ารัก
จะเจอใครๆไม่เคยจะสับสน ก็คุยก็คบเป็นเพื่อนกัน ก็มีแค่เธอ คบกันไม่ทันจะกี่วันฉันก็เริ่มมีปัญหา แค่เธอหันไปมองยิ้มกับใครก็ไว้วัน ฉันก็ไม่สบายใจ เห็นเขามองยิ้มให้เธอก็ร้อนใจ ไม่รู้ว่าทำไมต้องเดือดร้อนช่วยกัน อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับ ให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่อง รบกวนหัวใจ ให้มันหมายความว่าไง ที่ฉันเป็น
โอเค พิเศษพอแล้ว เอาเพลงที่เราต้องเตรียมกันสิ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เธอไม่ไปได้หรือเปล่า เธอไม่ยอมให้ไป ตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือกฉัน ไม่ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอทำมา บอกอย่างไรได้และเธอ
น่าจะเลือกเลย
จะรอร้องท่อนจบอย่างเดียว
โอ้โห
เอาอีกเอาอีก
ไม่ได้เตรียมกันนะเนี่ย
เอาอีกเอาอีก
เป็นเรียกว่าเป็นเพลงสดๆเลยมุกสด
ใครอยากฟังอีกขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว